ครับด้านหน้าไม่รู้ว่า มันมันติดขัดตรงไหนนะครับ ด้านหน้านะครับ เคลื่อนไปก่อนนะครับเคลื่อนไปก่อน เคลื่อนไป ถึงวัดบ้านดอนแคนเลยนะครับ เคลื่อนไปวัดจอมศรีแล้วจะเป็น เทศ เทศบาลตำบลพันดอนนะครับฝ่ายบริหารแล้วก็ เป็นนางรำชุมชนนะครับชุมชนของเทศบาลตำบลพันดอน อ่าแล้วก็ต่อมาจะเป็นของเทศบาลตำบลพันดอนนะครับต่อท้ายนะครับต่อมา และอีกห้าชุมชนของเทศบาลตำบลพันดอนต่อต่อท้ายของตำบลพันดอนนะครับ อ่าแล้วก็ปิดปิดท้ายด้วยดนตรีนี้ก่อนนะครับ ลูกขบวนเป็นเป็นไปตามนี้นะครับ ครับสำหรับนางรำ